เดี๋ยว
ตัวเดียวกัน
มัก มักแปดสามแปด
แต่ว่าแต่ว่าที่นี่ที่นี่มันเห็นในนิมิตเห็นน่ะเนาะมันเห็นแปดตัวเดียวยืนแล้ววันนี้ตัวที่สองข้างหลังน่ะมันบังไว้เดี๋ยวนี้นั่นน่ะ
จักบังเห็นยังเนาะ
จักบังจักบัง
อะกวนได้โอ้ยกวนน้อง
แต่ว่าแปดนี่ล้านเปอร์เซ็นต์
แปดนี่ว่ามันล้านเปอร์เซ็นต์ว่ะบางนิดก็มาแปดนี่
เฮารูดแปดแล้วเป็นหยังล่ะพี่
อืม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก็มาพบพ้อกันกับแม่หมูคือเก่าเนาะมื้อนี้แม่หมูก็มาได้ยินข่าวว่าเพิ่นเอาหมามาคาบเลขวันพระว่าซั่นพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นเอามาคาบวันพระคือกันสิบห้าค่ำเข้าเต็มๆเลยพี่น้องงวดนี้แม่หมูได้ยินข่าวฟ้าวมาตามให้พี่น้องมึงนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยพ่อหมูกำลังเข้ามามาพี่น้องมาเบิ่งเอาหมามาคาบเลขวันพระแม่หมูก็เฮาแต่สิเคยได้ยินนี่ล่ะกัดบ่น้อหมาเอ้ยหมากัดบ่น้อนี่นะยับออกแม่หมาให้ย่างไปแน่ไล่หมาให้แน่
มันบ่เป็นหยังหมาบ่กัด
เดี๋ยวเดี๋ยวมันสิเป็นอีกคือดอกจะสิฮอดพุ่นมีดองไว้จะกระปุกดอก
บ่กัดเด้อหมา
เอากระปุกหน่อยกระปุกไง
ไล่หมาให้แน่พี่น้อง
เออเออนั่นล่ะ
เอาหมาไผซะน่ะใส่นี่ตัวหมาตัวใดหมาตัวใดว่าคาบเลขแม่นๆ
ไข่นี่ไงไอ้ไข่ห้านิ้วนี่ไง
นี่ไอ้ไข่ห้านิ้วใส่ห้านิ้วหมองใดมีหา
นี่ได้หางอยู่สองขางทั้งหน้าทั้งหลังเห็นบ่ปกติหมามันสิมีขางเดียวเห็นบ่ทั้งหลังมันสิมีสี่เห็นบ่
เฮ้ย บ่
นี่เห็นบ่บอกสามันสิสี่ที่ทั้งหลังทั้งหน้าหาอันนี้หาทั้งสองทั้งหน้าทั้งหลังนั่นนั่นเห็นบ่เป็นแยมทั้งหาทั้งทั้งหน้าทั้งทั้งหลัง
หาถึง มันมีห้านิ้วบ่นี่
อืมมันมีหาทั้งสองขาง
โอ้มันชื่อว่าไอ้ไข่บ่
ไอ้ไข่ไอ้ไข่
โอ้ไอ้ไข่
ไข่สวนยาง
ไอ้ไข่สวนยาง
เครื่องมือนี่
อันนี้กำลังเตรียมพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
กำลังเตรียมพร้อมกำลังเตรียมพร้อม
เอาเอาซะเอาไข่สิไปยังบันมาแม่มาแม่
ลักหมาเพิ่นที่บ้านกำลังเตรียมพร้อม
งวดงวดแรกนั่นหนึ่งห้าศูนย์นั่นงวดแรกแรกเอามาที่แรกแรก
เอามาที่แรก
ที่ที่แรกแรกนั่นสามตัวตรงตรงหนึ่ง
ตรวจตรวจเบิ่งตีนเขาดูผุนตีนเขาใหญ่
สามตัวตรงๆหนึ่งห้าศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์
ๆจึ้งจึ้ง
ป๊าดโถคือคูณแท้หมาแม่
เราสิเฮ็ดบ่นี่มื้อนี้สิเฮ็ดบ่
แต่ว่ามันถือมาสี่งวดแล้ว
เฮ็ดบ่ลูก
ถึกสี่งวดแล้ว
ใครสิเฮ็ดบ่มื้อนี้ หึเฮ็ดให้ยายบ่
งวดนี้งวดที่ห้าวันเถอะ
งวดงวดว่าหันนั่นให้ให้แปดแปด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้งวดบางหันให้แปดแปดมันออกสองแปดแปดสองตัว
แล้วนะถ้าข้ามถึงงวดนี้สิซื้อเบียร์หลายกว่านี้ให้ใคร
อืม
<laughs> ให้คนให้คนก่อน
ไข่สวนยาง
ไข่สวนยาง
ไข่สวนยางน้อยไข่สวนยาง
เฮาได้แต่งดอกไม้ดอกไหลบ่นี่
บ่บ่ขอเล่าดีๆนี่ล่ะ
ขอเราดีๆซื่อๆธรรมดาบ่คาบอยู่แม่นบ่
ครับแต่ว่ามื้อเช้านี่ส่ายหัว
อืมมื้อเช้ายายเฮ็ดผู้เดียว
อืมอืมยายเฮ็ดผู้เดียวมื้อเช้า
โอ้ยเราถ่าให้ข่อยมา
มันหนาวมันหนาว
อืม
เอ
โอ้
อ
บัดนี้แท้เรามีเส้นอีหลี
ฮะบ่แม่นแม่นอีหลีบ่
เรามีเส้นเราถ่ายข่อยมา
บ่แม่นถ่าให้ยูทูบเบอร์มาอีหลีบ่
อืม
เออเราถ่าข่อยมา
เนาะมันไม่ยอมขาบมันวาเนี่ย
บ่ปกติมันขาบดิ
บ่ยอมขาบสายหัวพร้อม
เออปกติขาบง่ายดิ
แต่ว่าก็เคยขาบกับตัวหนามหมดทุกคนหลายคนนั่นล่ะ
เออ
กินแม่แม่เขาเกียม
บ่
อืม
เอาเกียม
มันก็ใส่ละบาด
งวดที่เท่าไหร่นี่ครับนี่
ลูกหนึ่งละขี้ไว้เอาคือว่าจะ
งวดงวดนี้งวดที่ห้า
งวดที่ห้า
งวดที่ห้าเนาะ
งวดนี้งวดที่หาแล้ว
อืม
แต่ว่ามีงวดหนึ่งที่แบบว่าถือแสบสามตัวแบบตรงๆเลย
ครับผม
แล้วมีงวด
สสองงวดสองงวดที่ถือสาม
โอ้สองงวดงวดแรกเนาะ
อืมงวดแรก
เฮ็ดจักอันล่ะนี่
บานนี้งวดนั้นมันให้มันให้หก
แต่ว่างวดล่าสุด
ให้หก
ตัวเดียวนั่น
บางหันก็ได้ได้แต่งวด
ตัวเดียวงวดนั่น งวดออกหกดึงนั่น
งวดที่ออกหกหนึ่งให้หกตัวเดียวแต่ว่างวดที่ออกแปดสองให้แปดแปด
อืม
ทุกข่อยซื้อแปด
อืม
อันไปตัดอัน
แปดอยู่แปดสองซื้ออยู่นี่ซื้อลอตเตอรี่
เอาเอาอีหลีบ่ล่ะนี่
ซื้อลอตเตอรี่
แปดสองซื้อแต่ลอตเตอรี่
ดักแด้เอาอีหลีบ่ดักแด้นั่นน่ะ
เฮ้ย
สวย
ตอนนั้นข่อยข่อยเตรียม
ไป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 
โอ้ยแบบนี้ล่ะ
มาเร็วลูกมาเร็วเร็ว
มาลูกมา
ฮอนฮิต
ใคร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 
เร็วเร็ว มามา
เอ้า
ใครเอ้ยใครเอาขังลูกเด้อ
มา
มา
งวดนี้
มาเร็วเร็ว
มามา
ถ้าใครถือพ่อสิซื้อกรงมาขังไว้
มาเร็วเร็วเร็ว
ดีป่ะนี่
สิดีบ่ล่ะเราสิอยากเอาบ่ล่ะ
ถามใจเราหรือยังเอาเสื้อให้ดีกว่า
ซื้อเสียซะซื้อเสียกันนายเราซะ
เออสิซื้อเสื้อกันหนาวให้
เดี๋ยวซื้อเสียกันหนาว
มันมันขนาดมันบ่
มามาลูกมา
ไปไปมามา
หุ่มให้มันสิมีแต่สิรีนะ
ซื้อเสียกันหนาวให้เอาสีชมพูเด้อลูกเด้อ
อืมแมนแมนแมนน่ะล่ะ
คือเป็นสั่น
เพราะว่าเพิ่นมักสีชมพู
ลายยางยอมผมดีโยมมันก็เคยเป็น
ใคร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 
มันก็ถึงดี
มาแล้วไอ้
ว่า
ขนม
ไข่มาแล
มาบ้านมายายมาบ้าน
้วมาแล
มายายมาบอก
้ว
มามาบอกเล่ามาบอกเล่า
เขาแบบ
จับมันไว้
ใคร มาลูกมาเราว่าไปดอก
ไม่ต้องไม่ต้องจับเราไว้หรอก
เขาจับเราเราก็มาแล้วค่ะเรามาแล้วเราขาบอยู่
อืม
ขาบเด้อลูกเด้อว่าอยากดังบ่อยู่นี่ลูก
ดากมีรูปขวนพร้อมติเด้อ
จะดังปะ
เงินพอเขียนใส่กระดาษ
อืม
เอาลูกนะเอาใครเอาเอาดูลูกเอาเป็นแม่ให้แม่ดู
เอาบ่เอาบ่
งอนนี่เด้อลูกเด้อ
เอาบักลาข้าเพิ่งดู
อืม
ใส่ยามา
บักลาให้แม่นๆเด้อลูกเด้อบักลาสิได้ดังๆเด้อ
เอา ลุงใจก็ถามนี่ล่ะ ลุงใจก็ถามเล่านี่ล่ะว่าเราขาบไป
เอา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 เบิ่งคักๆกันเบิ่งคักๆกัน
เออลุงใจเคยได้น้ำเล่า
เบิ่งคักๆเบิ่งคักๆกัน
ขาบไหมลูก
เห็นบอกเห็ดนี่เนาะ
เอาไม่ละเอาไม่ละ
เอาเอานี่แล้วแล้วแล้วใคร
มัน
เอาให้เขากล้องเขาจะสันหันเข้ากล้อง
มาเบิ่งคักๆเอาแม่นๆสามตัวตรงๆเด้อเอา
เอาให้แม่เอาให้แม่เอาให้แม่เร็วจักตัวเร็วเร็วเร็วมา
เอาเร็วเร็วเร็ว
นี่นี่ก่อนนี่ก่อนข้าแม่ก่อนเร็ว
เอาให้ดีแล้ว
เอานี่เอาเอา
นี่แม่ขามให้ยายไหม
เอาก่อน เอาก่อนเร็ว
เอาเร็วเร็วเร็ว
สาวก่อนดิสั่นขันใครบ่เอาสาวดิ
เอาเอา
ขามเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
นี่เอาบักลาเอาก้อนนี่เร็ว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 
อืมด่าเร็ว
ผู้ใดสิเอา
นี่เอาเอา
ไผเอาก่อนไผเอาก่อนเอาเอาให้แม่ดู
หน้าตาแบบดูบังคับมาก
บอยบ่ถือบ่ครับ
ขอขอขอ
ได้บ่ได้บ่
ขอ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 
เออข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 อแม่ขอแม่ขอ
ครับไปแล้วครับหนึ่งครับ
ขอขอ
เอ้ามันมีสองอัน
ผม
สองอันคาบ
หมดตัวนี่
สอง
สองอันคาบสองอันบอกอ๋อคาบ
โอ้ขามาสองเลย
ตัวใดตัวใด
สองอันได้ติ
สองตัวล่างเลยนี่เนาะ
เรากินนั่นแม่นเด้อ
เอ
อืม
ตัวได้กิน
อ
เอาอีกบ่ใครเอาอีกบ่
ตัวได้กินมักสิออกเด้อ
เก่ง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 
เอาอีกบ่
หก
หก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 เดี๋ยวเดี๋ยว
หกมาแล้วเด้อ ตัวได้กินนี่แม่นคักเด้อ
มาหกนะครับคาบหกครับ
กินกินหกกินหก
กินสาม
กินหกกับสามมี
งานหก
มามาอีกตัวหนึงลูก
น
สาม
เก้าสามหกสามครับ
มามาใครใครใคร
ใคร
อืม
หกสาม
มามา
อีกตัวหนึงลูกอีกตัว
อืม
อ่ะอ่ะอ่ะหกคือเก้าหกคือเก้า
หนึง
ยายหกบ่นี่เจ้าเขียน
หกก็ได้เก้าก็ได้
เออ
หกบ่
หกคือ
หัวขนาด
แบบนี้
เก้านี่
เก่าแล้วสิบ่ฉีด
หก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 
เจ้าคือบ่เขียนภาษาไทยกำกับไว้เนี่ย
หก ที่จริงข่อยให้บอกให้ขีดส่งสีอะไรพร้อมที่ตัวเก้าเก่าเขียนลายตัวนึง
หกหกหก อืม หก
เอาบ่หกกับเก้านี่ล่ะหกกับเก้าตัว
ลูก แมนแมนแมน
ครับหกกับเก้า
เดียวกัน
ตัวเดียวกัน
หกหกผู้เขียนนี่หูตามจะว่า
ตัวเดียวกันเนาะ
อ๋อผู้เขียนหูจักว่าหกอยู่เอาหกหกหก
อืม อืม
หกสามครับ
สาม
อืม
คาบแล้วเด้อพี่น้อง
หกสาม
ลาลาใคร
เอ้ยมาเด้อขวัญ
หรือเก้าสามนะครับ
ใครใคร
เอ้ยบ่เคยเห็นก็ได้เห็น
ใครใครมาอีกลูก
มามามา
เฮ้ย
อีกตัวนึงลูกอีกตัวนึง
แม่หมูครับหลบหน่อย
หกสามเด้อพี่น้องเด้อเรียนขึ้นเอา
ลูกละ นี่นี่ลูกนี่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 ตัวนึง
ได้บนละใครได้บนละขอล่างเด้อใครเด้
เอา
เอา
ลูกนะ
อ
เอาเอา
แม่นนี่แม่
ลาละนี่แม่ลูก
นี่เหนียวอีกตัวนึงเอา
นี่เอาเอา
อะใครอะใครใครแม่
เอาเบิ้งคักๆเบิ้งคักๆกัน
เอาเบอร์ใครเบอร์ใครก่อนใครอ่ะใครใคร
น
ใครใครนะ
เอาไปดมอิหยังล่ะบัด
มามามา
โอ้ยเจ้าเจ้า
ไปดมหยังไข่
พิศวาสยังกันข่อยบัน
เออนี่ล่ะมื้อเช้าก็เป็นจังซี่ล่ะ
ติ
เอาใครเอาใครใคร
งอแงติ
งอแงแม่
อืม
ใคร
นี่นี่เราย่านเราดัง
โอ้บ่แม่นเพิ่น
เอาอ้าย
เอา
สิ
ค่ะ
เอาเอา
ให้เสียว
ไอ้
เอา
บ่
ไอ้สิเอาบ่
เอา
อ้า
ไอ้สิเอาบ่
โอ้ยบ่เคยเฮ็ดก็สิเฮ็ด
เอ
ซี่ซ่าก็อยาก
แม่ละ
อ
ดังซี่ซ่าก็ได้
อ่ะอ่ะนี่ล่ะอ่ะอ่ะเร็วลูกเร็วอีกขออีกตัวนึงขออีกตัวนึง
เอาอีกตัวนึงลูกอีกตัวนึงเอาเอา
ว่าบ่
อีกตัวหนึ่ง
ขอตัวเดียว
กันนะ
ขออีกตัวนึงลูก
ขอตัวเดียวซะโอ้ยใครมา
แม่นยาย
เอาเอา
เห็นบ่แต่เก่าเราบ่เล่นจังซี่ที่เรา
ของเราจะสิเคยเห็น
แต่เขาแล้วสิหยิบให้ดิ
เอาเอา
บ่อ๋อบ่อัน
เตือนเตือนเตือน
เอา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 
คาบบังหันข่อยยังตกใจอยู่ข่อยว่ามันเราสิบ่คาบคาบอีหลีเนาะ
ใครมามาอีกตัวเดียวเร็ว
ใครใครตัวเดียวลูกอีกตัวเดียวแล้วล่ะเร็ว
อีกตัวเดียวอีกตัวเดียว
ๆมันมันบ่พอสิรวยได้ลูกมามา
มาเอาให้แม่เอาให้แม่
ครับผม ขออีกทีเดียวครับ
ให้ตัวนึงลูก
อีกตัวเดียวอีกตัวเดียว
ใครนี่นะลูก
ไปละ
ไข่เอ้ยไข่
ใคร
เอาเร็วเร็วเนี่ยเอา
เอ้ย
มามา
เอาเอาเอาเร็วเร็วเร็ว
พี่ลูกพี่นะ
พี่เดี๋ยวพี่มาพี่
มองให้คาบพี่แม่ไข่
นี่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 
นี่แม่ บ่เฮ็ด
ยาย
นั่นฉันสิบ่เฮ็ด
แต่ว่าตัวไหนที่มันกินนั่นนั่น
ข่อย
เออแม่นคักนั่นตัวมันกินเข้าไปนั่นอีสามนั่น
ล่ะคือบ่พลาด อืม อืม
กินสามคือกินหกว่างหันนี่สิ
สามอืม
กินสาม
กินสามบ่
อืม
บ่พลาดคันคันกิน
บ่แม่นกินอยู่ในป่าอีกบ่อันบ่พอดบ่อยู่อันนวดออกกันสามโตคักๆนั่นก็แม่นพอดที่เห็น
บ่บ่
อืม
เห็นในป่ากันมันกินเข้าไปนั่น
ติ
ออกสามตัวตรง
ติ
พากันคุมมันขาบอีก
ตรงนี่ อันถึงลอตเตอรี่พร้อม
อืม
อันลอตเตอรี่เลขท้ายสามตัวนะ
อื
แล้วก็เลขท้ายสอง
เก้าเก้า
ม
ตัว
แปดสี่แล้วมันมาออกเลขอันเลขล่างแปดสี่อีกนั่น
อืม
อืม
งวดแรกนั่นให้คาบนั่น
เสียดายเนาะจะแม่นบ่เว้าสู่ฟัง
งวดแรกนั่นมันมันกินหนึ่งดิพอดียายนั่น
เออได้บอกว่ากันบอกกันอยู่ว่ากันได้เลขออกวงเหมือนใจมันสีดังเนาะบักไข่
เอ อยายว่ากูสิค้นเบิ่งเลขใดเสียว่าซั่นเลยมาค้นเบิ่งเลขหนึ่ง
อีเปิ้ลเลยว่า คันมันมันได้ดังนี่เฮาหมาเฮาสิเสีย
โอ๊ยเป๊ปซี่ยันหมาเสีย
งานหมาเสีย
ยันหมาเสีย
แล้วมันมันอยากงอแงตอนมื้อเช้านี่ล่ะมันซา
กูนี่บ่แม่นนี่มันสุยเลขสามปัก
หิวแล้ว
หกสามค่าๆกันวะเลขเลข
เลขปูนี่มันสุยคันบ่ถือดิคันถือก็ถือเลยกัน
มันสวยคันมา
โอ้เราไม่ได้ยินดอกไม่ได้ยินเราไม่ได้ยิน
บ่ถือคือสุย หกสามค่ะ
อืม
แล้วบ่ได้ยินวะ
อืม
เลขแล้วเราให้หกสี่เราบอกข่อยหกสี่เราสิไปหาซื้อลอตเตอรี่เพิ่นส่งข่อยไปซื้อลอตเตอรี่อยู่นี่
แต่ลูกไปกระมัง
เลขตัวเปิ้นี่ขึ้นหลุดแต้มกับเพิ่มแต้ม
เด้อ
แม่นบ่
เออ
อืมอืม
เราต้องซื้อขึ้นซื้อลงบ่เลขเพิ่น
อืม
คักคักบาดของใครเฮานี่ล่ะ
อืม
เอาบักไข่เฮานี่ละเป๊ะๆแล้ว
กินไหม
ลูกคันออกหกสามนี่ลูก
อ่ะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วสิ
หน่อยนั่นเห็นบ่บอกว่ามีพิษ
อ๋อกินนิดหน่อย
แต่บ่ขาบนี่ผู้อ้ายบ่ขาบผู้
อืมเราอาปากหน่อยๆ
เออ
น้องเฮ็ด
เอาหยัง
ที่ซาเขาแล้ว
ผู้สาวเขาแล้ว
อืมเอาแล้ว
ถ้าผู้น้องเฮ็ดอยู่แล้วผู้อ้าย
ท้องเดียวกันบ่นี่
บ่เอามาแตะละหมองดอก
บ่
เอาคนละหม้อง
นี่
นี่มาแต่สวนยาง
ใส่ดากเป็นรูปขวนอยู่ไสเดี๋ยวนี้
เพิ่นนี่นี่เอามาแต่เที่ยแรกเอามาให้ขาบกับแม่นเลยนี่
อืม
โอ้
เป็นยอม
เป็นยอม
หมาขี้ดื้อ
อืม
สองยอม
หมาสองจอม
อืม
หมาสองยอมอยู่ดาก
แม่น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 
มีนิ้วหานิ้ว
มีขวนสองจอมนิ้ว
อืม
มีอยู่หานิ้วนี่งามมั้งสิ
หานิ้ว
อืม
อืมมันปิดแล้วอันใหญ่ก็บ้านก็เมี่ยงก็คักบ่
นี่งามขัง
อ๋
พุ่น
อืมมาหน่อยหน่อย
อติอย่าขี่มาทางนี้เด้อ
เอาใครเอาบ่นี่ ใครละใครใครเอาบ่นี่เอาสักก่อน
อีกตัวเดียวลูกอีกตัวเดียว
อีกคู่เดียวอีกคู่เดียวใครเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแม่น
ใคร
เอาเอาเวลาเอาอีกเร็วๆ
ลูกนะ
เอาบ่นี่
เร็วคนเก่งเร็ว
หมา
บ่เราสิให้เท่านี้อีหลี
อ่านเห็นบ่แม่ อืมสิได้เท่านี้ล่ะ
บ่
ถ้ามันไหนเท่านี้คือได้เท่านี้นี่ถอยก็บ่
คันเราบ่เฮ็ด
บ่
ได้น้ำมันอีกที่บ่แม่นว่ามันสิขาดมัน
บ่
เอาไว้เพิ่นอีกดูหน่อย
สิมั่วสิสัวไปดิ
เอาเอาลองอีกจักเที่ยกันนะยาย
ใครละ บ่สนได้สิกินมันเอามาเอาซะเนาะ
เอ้ย จะได้เสียไหมแล้ว
คุณแล้วย่างขาวบ่
บ่อยากได้เสียใหม่แม่เนาะ
มันแล้วล่ะมันแล้วไปอ่ะล่ะ
แต่ว่าแต่ว่ามื้อเช้านี่ได้เก้าหนึ่ง
หัวตะเฮ็ดซะบ่
มันต้องเริ่มเฮ็ด
อีปูนะ
อีปู
อีปูนี่อันคันมันสิบ่คาบนี่มันสิได้งามมันไว้ตลอดเลยคันเฮาว่าเฮาเฮา ขอมันไปอยู่เพราะปานนั้นขอมันไปเฮาทองไปเฮาว่าไปนั่น งามมันงับลงเลยดิ
อืม
บ่
เจ้
เอองามมันสิงับลงเลย
เฮาเฮามีเฮามีคาถาทองนำบ่พี่
เอากะเฮาก็ขอกะคาถากะเป่าสังเคเฮานี่ละอืม
อ๋อ
เอาลอตเตอรี่คือบ่แม่มาบัดนี้
บัดนี้อัน
สิซื้อไว้ที่บัด
เอาไปขึ้นป้ายไว้
มันเลยงับได้ หนึ่งก่อน
ตัวที่แรกงับได้หนึ่ง
ได้หนึ่งบัตรที่สองก็ได้เก้า
อีกระปูนบ่นี่
อีกระปู
อ๋อบ่บ่บ่แน่ดอกเก้ากับหกมันเป็นตัวเดียวกันก็บ่แน่คือกัน
อืม
เที่ยมันได้สิบ สิบหกก็บ่แน่
ยังว่าอ้าวคุณสิขาดตัวตัวเก่าแต่บ้านนี่สนดอก
เออ
ใส่วิจารณญาณการรับ
เอามาจากหม้องขายไข่
อยู่สวนยาง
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 ก็เลยตั้งชื่อว่าไข่สวนยาง
อยู่สวนยาง อ๋อเออก็เลยชื่อว่าไอ้ไข่ณสวนยาง
ไอ้ไข่นะสวนยาง
เรียง
อีกงวดนี้นั่น เป็นงวดที่หก
บ่ยายงวดนี้งวดที่หก
เป็นงวดที่หก
อืมเอาอีกบ่
งวดที่หกนี่ เอ้คันคันคืออีกงวดนี้นี่เป็นงวดที่หก
เข้างวดที่หกแม่นบ่
อืม
อืมคือจั่งใดจั่งคิดพากันคิดรู้จักเฮ็ดล่ะ
เอา
เอาว่ามัน
ว่ามันมี
ว่าเรา
แปล
หา
ขาย
กว่าเรามีพิเศษ
นิ้ว อืม
อ๋อ
ได้ลองให้เราเฮ็ด
อ๋อว่าว่าเรามีพิเศษเลยลองให้เราเฮ็ดเจ้าถูกบ่งวดแรกสามตัว
ไปสิเว้าสู่ฟัง
ครับผม
คันสิเว้าไปตามความจริงก็เฮ็ดซื่อๆบ่เสียหมา
ท่านผู้ชมพิจารณาการรับชมนะครับเนาะ
โอ้ <laughs>
กันบัตรบัตรสิซื้อถืออยู่งวดหนึงอันเด็
ไม่ขอว่าครับเพราะว่า ในความรู้สึกของหมูคน
อืม
ถือพันหนึ่ง
กันนี่
ถึกถึกแต่ก็พันหนึ่ง
พิเศษของเพิ่น
อ๋อ
งวดเสียนั่นเสียเท่านั้นนะ
เฮ็ดเฮ็ดเอาคักเอาแน่ติ
อันงวดว่าหันไปซื้อลอตเตอรี่สองแปดนั่นมันขาดแปดแปด
หมาที่คาบเรียกเมื่อกี้ครับได้หกสามเนาะ
มัน
หมา
มัน
ขับแปดแปด
คิวหมา
จะมีคน
ดิ
เจ้าของ
คิว
พิเศษมาได้หก
ไปซื้อแปดแปด
อ๋อ
สาม
กับสองแปด
อ่า
ซื้อแปดแปดกับ
ไปเอาอีกวะ
แต่
ท่านผู้
สองแปด
ว่าไปซื้อลอตเตอรี่
ชมกับพิจารณาในการรับชมเอาเนาะว่า
ซื้อแต่สอง
แมนแมน
เอ่อความน่าจะ
แปด
แมน
เป็นจะเป็นตัวใด
แมน
เออ
มาแล้วแฟบมาแล้วมาแล้ว
เราเพิ่นคาบมาหกสามเนาะอืม
ก็บ่เฮ็ดคัน
ครับผม
บ่
สิบ่เฮ็ดอืม
อ่า
สามแปดจะได้มาใส่ยาย
เจ็ดสาม
สามแปดนี่
นี่แล้วมาแปดเลยแม่งบอกว่าเพิ่นนี่ละเพิ่นมาแปด
บ่คันคือตื่นขึ้นคันมีเลขนิมิตมาหานี่แม่นมันมีแท้ๆแปดนี่ ก็เลยขึ้นมาสามซื้อๆแต่ว่าว่าหูว่าแปดนี่มาแล้ว
ไปแปดนี่ยืนถามหมู่
ยืนถามหมู่แล้ว
เออ
นั่นเห็นนะอืม
เพิ่นก็ว่าจั่งซั่นแหล้วบอกข่อยได้ว่าอยู่ว่าย้าย
เออ เราก็มักแปด
อืม
มาแปดแล้วเพิ่นมาว่า
เขาเบิ่งกด
อืม